ก็กราบสวัสดีน้องๆชาว อาร์ โอ วี Free Fire Roblox ที่กันทุกคนทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงราชาหนึ่งหนึ่งสุ่มจะโลกไม่เคยแพ้คอกอีกแล้วนะครับน้องๆถ้าใครสนใจให้พี่นะครับรับแก้เบอร์ตายมิวตายกาลีน่านะครับก็ทักไลน์ไปที่ ดี บี เจ็ดหกสาม นะอ่ะทักไลน์มาที่นี่เลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับใช่ปะ รับแก้เบอร์ตายมิวตายกาลีน่า BongDong เจ็ดหกสามทาง YouTube นะครับหรือว่าแอดไลน์แอดไลน์มาทางนี้ได้เลยนะครับแอดไลน์ทาง ดี บี แล้วก็ แล้วก็เจ็ดหกสามนะครับแอดไลน์มาทางนี้ได้เลยนะครับถ้าใครสนใจแอดไลน์มาทางนี้ได้เลยนะครับอ่ะ หรือว่าหนึ่งหนึ่งก็แอดไลน์มาทางนี้เหมือนกันนะครับถ้าใครอยากหนึ่งหนึ่งก็แอดไลน์มาทางนี้นะครับเดิมพันขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับหรือว่าน้องๆจะแบบว่าวัดเชิงเสียเข้าห้องห้าสิบบาทโอ้โหควายเล่นมาหลอดไอ้ลาวเว้ยไอ้เหี้ยมาหลอดตัวมันเก่งกว่าพี่อยู่แล้วครับน้องๆไอ้เหี้ยเล่นตัวอย่างคอกเลยไอ้เหี้ยเล่นตัวคอกอะไอ้ควายไอ้เหี้ยเล่นตัวคอกน้องๆไอ้เหี้ยพวกเล่นนาตาย่า มาหลอดอาเลนฟอเรนติโนอะไรเงี้ยลอเรียวอะไรเงี้ยน้องคือตัวมันคอกเว้ยน้องคือตัวหนึ่งมันไม่ต้องใช้สมองไงเออไอ้เหี้ยแล้วพี่จะเอาอะไรไปสู้มันวะไอ้ควายเอ้ยไอ้เหี้ยเล่นตัวอย่างลาวไอ้เหี้ยคอกไอ้เหี้ยเล่นมาหลอดใส่กูเฉยเลยไอ้เหี้ยควายแม่มึงสอนเล่นมาหลอดอะไรไอ้เหี้ย โง่ไอ้สัตว์ <coughs> หลบฟันหลบฟัน ไอ้เหี้ยหลบฟันไม่ได้วะหลบฟันเหี้ยโดนไปสองดาบอะนะ โดนโดนไปสองดาบ <coughs> ไอ้ดาบสามไม่โดนวะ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  ดาบสามไม่โดนวะใส่มึงเหมือนกันกูใส่โอ้มันเบี้ยวสองก่อนวะ เอ้ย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 สามดาบสี่ดาบกูได้เลือดนะโอเคกูได้เลือดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคอก แม่งคอกจัดเลยน้อง ปึ้งเข้าหัวไอ้เหี้ยปึ้งปึ้งไอ้เหี้ยอีกทีนึงเราตายเลย อีกทีนึงเราตายไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้ควายเอ้ยตัวลาวไอ้เหี้ย ช่วยเล่นตัวโง่ๆไอ้เหี้ยไม่ต้องใช้เลยตัวพี่แพ้ทางมันอยู่แล้วเว้ยมาหลอดอะถ้าใครไม่เชื่อมึงเอามาลองได้ไอ้เหี้ยมาหลอดมันชนะทางพี่อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อะ เหี้ยโคตรลาวไอ้ควายเหี้ยเล่นตัวโง่ๆทำมันแอคไอ้เหี้ยตัวมันโง่นะครับไอ้ตัวเนี้ยไอ้เหี้ยมาหลอดตัวมันโง่เว้ยน้องคือถ้าพี่อยากเล่นเอาตัวชนะพี่เอาตัวชนะมาก็ได้น้องไอ้เหี้ยตัวไม่ค่อยใช้สมองไอ้เหี้ยมาหลอดแล้วมันรู้ได้ไงว่าพี่ว่าพี่ต้องเล่นอาดูอินวะไอ้เหี้ยกดมาหลอดอัดหน้าพี่เฉยเลย ไอ้ควาย น้องดูดิ ดูดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่างลาวไอ้ควายจำแรกมึงไม่ได้เก่งหรอก ไอ้เหี้ยตัวมึงไม่ได้เก่งหรอกไอ้ลาวไอ้เหี้ย ควายเอารีบดิไอ้คิวกูได้ป้อมดิคิวกูได้ป้อมดิไอ้สัตว์ คิวกูได้ป้อมดิไอ้เชี่ยลาวไอ้เชี่ยลาวคิวคิวกูได้ป้อมดิคิวกูได้ป้อมดิคิวกูได้ป้อมดิไอ้เหี้ยคิวกูได้ป้อมดิ เชี่ยลาวเอาไปไหนเอา เอาไอ้เหี้ยเอา คิวคิวกูได้ป้อมนี่ไอ้สัตว์ไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยเล่นมาหลอดยังแพ้กูไอ้เหี้ยโง่ โคตรโง่เลยน้องไอ้เหี้ยตัวมาหลอดแม่งเก่งกว่านะเว้ยแต่เล่นได้อย่างลาวเลยวะไอ้เหี้ยเล่นได้อย่างกระจอกอ่ะไอ้เหี้ยกระจอกจริงน้องว่ากระจอกไหมไอ้เหี้ยตัวเล่นเก่งกว่าแม่งโคตรกระจอกเลยไอ้ควายแล้วเราเราทำมันหิวนะครับ เราเดี๋ยวเราทำให้มันหิวนะครับคือพี่จะเอาอะไรไปสู้กันปะ ไอ้เหี้ยลาวไอ้สัตว์มานี่ไอ้เหี้ยลาวกูใส่แม่งเลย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  ไอ้เหี้ยทีหนึ่งเราตายเหี้ยมันช็อกเราปุ๊บเราตายเลยนะตะกี้ถ้ามันช็อกปุ๊บเราตายเลยนะเว้ย เหี้ยมันได้แต่เลือดแล้วเว้ยไอ้เหี้ยมันเก่งกว่าแล้วมันได้แต่เลือดอ่ะ ไอ้เหี้ยมันได้แต่เลือดตัวไงมันก็เก่งกว่าเว้ย เหี้ยมันได้แต่เลือดแล้วเว้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตีป้อมไอ้ควายกลัวแพ้เหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคอกใครหนึ่งหนึ่งกับพี่ก็ทักมานะไอ้เหี้ยเอาแบบตัว เอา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 ไอ้เหี้ยคอกเหรอคอกเหรอเอาคอกเหรอเอาเอาคอกเหรอคอกเหรอไอ้สัตว์ คอกเหรอ คอกเหรอไอ้สัตว์มาดิไอ้คอกมาดิไอ้สัตว์ไอ้คอกมาดิ มาดิเอากูคุมเชิงแล้ว ชุมเชิงแล้วไอ้สัตว์โดนกูคุมเชิงแล้วเรียบร้อยป้อมแตก กูเลยไปอัดแม่งเลยอัดป้อมแม่งเลย อัดป้อมแม่งเลยน้องๆไม่ต้องกลัว ซัดแม่งเลยซัดแม่งเลยซัดแม่งเลยเอ็มมาแล้วว่ะเฮียมาแล้วน้องมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้สัตว์มาดิโอ้ยเฮียโคตรแรงไอ้เฮียตีหนึ่งที่อะไรวะ ตายแล้วฉันเนี่ย เอ้ยไปตายโอ้ยเฮียเอ้ยโดนระเบิดโอ้ยเฮียติดหนืดโคตรติดหนืดเลยว่ะน้องๆไอ้สัตว์ ไอ้เฮียตัวอย่างลาวไอ้เฮียไอ้ควาย ไอ้เฮียต้องออก damage มาสู้มันไป ออก damage มาสู้มันก็ไม่ทันอ่ะ ไอ้ควายไม่มันไม่ได้เก่งนะครับน้องๆตัวมันเก่งกว่านะเออไอ้เฮียถ้าพี่จะเล่นตัวเก่งกว่าแม่งก็เล่นได้คือมันรู้อยู่แล้วเว้ยว่าพี่เล่นอาดูอินเว้ย มันก็เลยเอามาหลอดมาตัดเว้ยไอ้เฮียอยากชนะจัดดูดิ อยากชนะจัดไอ้เฮียอยากชนะจัดไอ้เฮียลาวอยากชนะจัด เอ้ยอยากชนะจัดเอาอยากชนะจัดเอา เอาไอ้เฮียอยากชนะจัดไอ้ควาย ไอ้เฮียอยากชนะจัด เฮียเดินปาดเดินปาดไอ้เฮียไอ้ควายโง่ไอ้เฮียทำแน็ก ไอ้เฮียลาว ดูดิ ทำแน็กไอ้สัตว์ทำแน็ก เฮียลาวจัดน้องๆโคตรลาวเลยดูดิ โคตรกระจอกอ่ะ ไม่ได้เก่งเฮียอะไรเลย ไม่ได้มีความเก่งเฮียอะไรเลย เออ อ้าวไอ้สัตว์ป้อมแตกก็ตีป้อมกูอะ ไม่ได้เก่งเฮียอะไรเลยไอ้เฮียลาว ไอ้เฮีย ตัวก็คอกไอ้เฮียมาทำแน็กไอ้ควายกระจอกไอ้เฮียลาวไอ้เฮียตัวตัวแม่งก็เก่งกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญมันเกมหน้าเชิญมันใหม่นะครับ